ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผมในเกม One Punch Man The Strongest สำหรับในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาทำการปั้นเจ้าตัวละคร KING เพื่อรอ meta ของเจ้าเกโรเกโรก็อย่างที่เรารู้กันว่าพอเจ้าตัวละครเกโรเกโรเข้ามาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ตัวละครสายพลังงาน กลับมาโหดขึ้นอีกครั้งไม่ว่าจะเป็นโบลอสคิงแล้วก็ฟินิกแมนและตอนนี้ตัวผมเองเนี่ยก็กำลังลังเลอยู่นะครับผมว่าในทีมหลักเนี่ยผมจะใช้ตัวละครตัวไหนเป็น damage ดีนะครับระหว่างคิงแล้วก็เจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมนเพราะเจ้าคิงเนี่ยมันก็มีข้อดีตรงที่มันสามารถใบพลังงานได้นะครับและพออยู่ใน meta ของเจ้ากิโลกิโลเนี่ยมันก็จะสามารถแรงได้ตั้งแต่ใน turn แรก แต่ว่าเจ้าตัวละครฟินิกแมนมันก็มีข้อดีเหมือนกันนะ พอเจ้าตัวละครกิโลกิโลเข้ามาแล้วนะครับเจ้ากิโลกิโลเนี่ยมันก็จะทำการเพิ่ม max เอช พี เพื่อนร่วมทีมนะครับจะทำให้ตัวละครอย่างฟินิกแมนเนี่ยกลับมาเก่งขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยนะครับเพราะอย่างที่เรารู้กันว่า skill passive ของฟินิกแมนเนี่ยเวลามันเสียเลือดมากเท่าไหร่ มันก็จะ ulti แรงมากเท่านั้นนะครับเพราะงั้นตอนนี้เนี่ยผมก็เลยกำลังคิดหนักนะครับผมว่าจะใช้เจ้าตัวละครอย่างคิงแล้วฟินิกแมนเป็นตัวละคร damage หลักดี แต่ว่าในตอนนี้นะครับผมก็เลยจะมาขอทำการปั้นเจ้าตัวละครคิงและลองนำเจ้าคิงนะครับผมไปใช้จริงใน meta ของเกโลเกโลดูก่อนว่ามัน work หรือเปล่านะครับเพราะผมคิดว่าการตัดพลังงานก็ถือว่าเป็นอะไรที่สำคัญมากๆเลยนะครับเพราะมันจะสามารถตัด combo ฝั่งตรงข้ามไปได้หนึ่ง skill เลยนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับเรามาทำการดูเจ้าตัวละครคิงอดีตลูกรักของผมกันดีกว่านะครับผมว่าตอนนี้เนี่ยนอกจากขอบแดงบวกหนึ่งนะครับเจ้าตัวละครคิงของผมมันเหลืออะไรบ้างนะ ที่ผมต้องพูดว่าเหลืออะไรบ้างเนี่ยก็เพราะว่าตั้งแต่เจ้าตัวละครโกเกสึแล้วก็ฟินิกแมนเข้ามานะครับเจ้าตัวละครคิงของผมเนี่ยก็ได้ทำการโดนเอาอุปกรณ์นะครับไปใส่สองตัวละครตัวนั้นแล้วก็การ buff เนี่ยได้ทำการรีนะครับผมเพื่อไปปั้นเจ้าสองตัวละครตัวนั้นขึ้นมาแทนนะก็เดี๋ยวผมจะเปิดดูนะครับผมว่าตอนนี้คิงผมเนี่ยมีอะไรเหลือบ้างนะครับที่เหลืออยู่อย่างแรกนะครับผมก็จะเป็น item เฉพาะกับตาเฉพาะนะครับผม item เฉพาะเนี่ยก็จะอยู่ที่ สาม ดาวตาเฉพาะก็จะอยู่ที่ สี่ ดาว ส่วนเซตอุปกรณ์นะครับก็จะเหลือตามนี้นะครับเรียกว่าเป็นเซตที่ผมใส่มาเพื่อแก้ขัดให้เจ้าตัวละครคิงเนี่ยมันมีเซตอุปกรณ์ใช้ไปก่อนนะ ในส่วนของการ buff ก็จะเหลือตามนี้นะครับแทบจะไม่มีการ buff อันไหนที่ผมได้ทำการตีขึ้น สาม ดาวเลยนะครับส่วน option ก็อยู่ที่ประมาณนี้นะครับ option ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่ในแต่ละอันนะครับและในส่วนสุดท้ายนะครับก็จะเป็นตรงทักษะนะครับสับทักษะเนี่ยผมก็ได้ทำการปลดล็อกแผ่นไว้แค่ สี่ แผ่นเท่านั้นนะครับส่วน สอง แผ่นอันนี้ที่หายไปเนี่ยก็เพราะว่าผมได้ทำการรีทิ้งนะเพื่อนำการอัพดาวนะครับไปอัพให้ตัวละครเนี่ยโกเคสึแล้วก็ฟินิกแมนนั่นแหละครับก็เดี๋ยวผมนะครับผมจะนำเอาของของเจ้าตัวละครคิงนะครับที่เคยได้โยกไปใส่เจ้าตัวละครโกเคสึแล้วก็ฟินิกแมนเนี่ยเอามันกลับมาให้เจ้าตัวละครคิงนะครับและเรามาดูกันว่า damage ของเจ้าตัวละครคิงถ้ามันอยู่ใน meta ของกิโลกิโลเนี่ยมันจะทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนนะครับและตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการนำอุปกรณ์ต่างๆของเจ้าตัวละครคิงนะครับที่เคยตัวละครตัวอื่นเนี่ยทำการหยิบยืมไปนำกลับมาให้เจ้าตัวละครคิงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็จะมีค่าพลังลบอยู่ที่ประมาณสามล้านเจ็ดหมื่นนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูค่า status ต่างๆ ของเจ้าตัวละครคิงของผมกันนะครับก็จะมีค่าพลังโจมตีอยู่ที่ ห้าแสนหกหมื่น นะครับป้องกัน แปดหมื่นแปดพัน เอช พี สองล้านสองแสนนะครับความเร็วจะอยู่ที่ ห้าร้อยห้าสิบ อัตรา critical สามสิบ สามเปอร์เซ็นต์ damage คริหกสิบสี่เปอร์เซ็นต์นะครับส่วนของที่ผมได้นำมาคืนนะครับผมหลักๆก็จะเป็นไอตรงเซตอุปกรณ์นะครับที่จะเป็นชุดเซตอัศวินนะครับที่เคยโกเกสึแล้วก็เจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมนนะครับยืมไปก็ได้นำกลับมาให้เจ้าตัวละครคิงแล้วนะในส่วนของการ์ด buff เนี่ยก็ได้นำกลับมาคืนแค่การ์ด buff ตรงสายพลังนะครับที่เจ้าตัวละครอย่างฟินิกแมนนะครับทำการยืมไปส่วนการ์ด buff ฮีโร่นี้นะครับผมก็ได้ทำการตีบวกขึ้นมาใหม่นะครับแล้วก็ได้ option ที่ค่อนข้างสวยงามก็คือได้โบนัสต่อสู้แล้วก็โบนัส speed นะครับและการ์ด buff ระดับ S นะครับผมก็ยังเป็นอันเดิมนะครับในส่วนของทักษะนะครับผมก็ได้ทำการนำแผ่น เอช พี นะครับกลับมาให้เจ้าตัวละครคิงนะเป็นแผ่น เอช พี เลเวลหกนะครับที่จะช่วยเพิ่มพลังโจมตีและผมก็ได้ทำการเจาะแผ่นเพิ่มให้ใหม่อีกหนึ่งช่องนะครับผมในส่วนของดาวม่วงนะครับเจ้าตัวละครคิงของผมก็ยังอยู่แค่สามดาวม่วงเท่านั้นนะครับจริงๆก็อยากทำขึ้นสี่ดาวม่วงนะครับแต่มันติดอยู่อย่างหนึ่งนะครับก็ตรงที่เจ้าตัวละครคิงของผมเนี่ยผมไม่ได้ฟาร์มไอเศษดาวม่วงของมันไว้เลยนะครับเลยทำให้ผมไม่สามารถทำมันขึ้นสี่ดาวม่วงได้ในคลิปนี้นะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับการปั้นเจ้าตัวละครคิงกลับขึ้นมาใหม่นะครับก็เดี๋ยวเราเอาเจ้าตัวละครคิงเนี่ยไปลอง test กันดูนะครับผมว่าถ้ามันอยู่ใน meta ของเจ้ากิโลกิโลเนี่ยมันจะสามารถทำ damage ได้อยู่ที่เท่าไหร่ส่วนนี้ก็จะเป็นทีมที่ผมเตรียมไว้ให้เจ้าตัวละคร KING test นะครับผมก็จะเป็นทีมที่จะมีเจ้าตัวละครบาคุซันเป็น core เพราะบาคุซันนะครับมันจะมีความสามารถ core คล้ายๆกับเจ้าตัวละครเกโลเกโลตรงที่ใน turn แรกนะครับเราจะได้พลังงานมาที่ หกถึงเจ็ด ลูกไฟเลยนะครับแล้วก็จะได้สถานะกระหน่ำทั้งทีมด้วยจัดทีมเรียบร้อยนะครับก็เดี๋ยวเราจะไปลอง test กันในโหมดอันดับกันดีกว่านะครับคนที่เราจะ test ด้วยนะครับผมก็จะเป็นคนเดิมนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดู damage กันว่าเจ้าตัวละครคิงผมเนี่ยมันจะทำ damage ได้มากน้อยขนาดไหนใน turn แรกนะครับก็กดท้าดวลไปเลยนะเริ่ม turn มาก็จะเป็นอดีตลูกรักของผมได้เปิดก่อนนะครับกับพลังงานที่มีเจ็ดลูกไฟก็ทำการ King Engine ไปเลยนะครับผม ulti อาวุธสามดาวใส่ฝั่งตรงข้ามไป damage อยู่ที่หกล้านนะครับผมก็ถือว่าค่อนข้างแรงมากๆเลยนะครับสำหรับการ ulti ใน turn แรกและถ้ามันอยู่ใน meta ของเจ้าเกโรเกโรนะครับมันก็จะสามารถ ulti อยู่ที่ประมาณหกล้านในทุกๆ turn เลยนะครับและข้อดีของมันที่ดีมากกว่านั้นเนี่ยก็ตรงที่มันสามารถใบ้พลังงานฝั่งตรงข้ามไปถึงสองจุดเลยนะครับจะทำให้มันเนี่ยสามารถตัด combo ฝั่งตรงข้ามที่จะได้ออก skill ไปถึงหนึ่งตัวนะก็เดี๋ยวเราจะมาลอง test damage ของเจ้าตัวละครคิงกันอีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับโดยในรอบนี้เนี่ยผมจะใส่ราชาน่านฟ้าเข้ามาด้วยแล้วกันเพราะ core ของเจ้าเกโลเกโลนะครับเราสามารถใส่สายพลังงานได้ถึงสามตัวนะเพราะงั้นถ้าผมต้องการที่จะ boost damage สูงสุดให้เจ้าตัวละครคิงเนี่ยผมก็สามารถเลือกใส่เจ้าตัวละครราชาน่านฟ้าเข้ามาในทีมหลักได้เหมือนกันนะครับก็เดี๋ยวเรามาดู damage ตอนที่เราใส่ราชาน่านฟ้าเข้ามาในทีมกันเลยแล้วกันนะครับเราก็จะทำการท้าสู้กับคนเดิมนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่า damage ที่เพิ่มขึ้นจาก passive ของเจ้าราชาน่านฟ้าเนี่ยมันจะทำให้คิงผมแรงขึ้นเท่าไหร่นะครับผมก็เริ่มมาก็จะเป็นคิงได้ ulti ก่อนเหมือนเดิมนะครับที่ลูกไฟเจ็ดลูกนะทำการ ulti ไปนะครับ damage อยู่ที่เจ็ดล้านห้าแสนนะครับเรียกว่าแรงขึ้นจากเดิมถึงหนึ่งล้านห้าแสนเลยนะครับเพราะว่าในรอบแรกที่เราไม่ได้ใส่ราชาน่านฟ้าไปในทีมเนี่ยคิงมันจะทำ damage ได้ที่หกล้านนะครับแต่พอใส่ราชาน่านฟ้าเข้ามาคิงก็สามารถทำ damage ได้สูงถึงเจ็ดล้านห้าแสนเลยก็ว่าได้นะครับก็เดี๋ยวเรามารอดูใน turn ที่สองกันนะครับผมว่า damage มันจะอยู่ที่เท่าไหร่นะกับลูกไฟห้าลูกนะครับ Damage ก็อยู่ที่หกล้านแปดแสนนะครับก็ยังถือว่าแรงอยู่นะแต่ถ้าเป็นคอเกียโรเกียโรเนี่ยคิงก็จะได้ ulti ที่หกลูกไฟเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปการปั้นคิงรอเจ้าตัวละครเกโรเกโรนะครับเดี๋ยวเราก็ต้องมารอดูกันว่าพอเจ้าเกโรเกโรเข้ามาแล้วนะครับเจ้าคิงผมมันจะสามารถโหดได้เหมือนอย่างที่ผมคิดเอาไว้หรือเปล่านะเพราะเจ้าเกโรเกโรนะครับเวลามันเข้ามาเนี่ยมันก็ยังสามารถช่วยเพิ่มค่า พี ให้ฝั่งตรงข้ามได้ด้วยนะครับการที่คิงผม ulti เจ็ดแปดล้านเนี่ยเผลอๆอาจจะ ulti ไม่เข้าเลือด ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของเขาด้วยซ้ำนะครับก็ต้องมารอดูตอนที่เจ้าตัวละครเกโรเกโรเข้านะแต่ว่าผมคิดว่านะครับผมคิงผมเนี่ยมันก็ยังสามารถแรงขึ้นได้อีกนะครับจากการที่ผมเนี่ยมาทำการอัพไอการ์ด buff อะไรพวกนี้นะครับก็ส่วนคลิปนี้นะครับก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมไว้เรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่น่าจะเป็นคลิปการสุ่มหาเจ้าตัวละครกิโลกิโลนะครับผมก็มาดูกันว่าผมจะเกลือหรือเปล่าในคลิปนั้นนะครับส่วนคลิปนี้ผมก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันไว้เจอกันใหม่คลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ